ระวังหน่อยนะครับไหลถนนกันนะครับครับ ขับหัวแล้วก็จอดอยู่ขอบถนนครับริมถนนนั่นแหละครับครับถอยหลังไปเลยก็ได้ครับแล้วก็จอดตรงนั้นเลยครับ ฮะลงไปนะฮะลงไปข้างล่างถอยลงไปนะฮะถอยแล้วก็จอดตรงนั้นเดี๋ยวเราขึ้นได้สบายครับครับจอดตรงนั้นเลยก็ได้ครับ
ห้องห้อง
เอาละพอแล้วติดหินสีขาวติดหินตรงนั้นเลยครับตรงนั้นเลยครับจอดตรงนั้นเลย ครับจอดตรงนั้นเลย
ใครขอกราบประธานเรียนเชิญคณะกีเซ็งบางคลานะครับยกโลเสียลงด้วยนะครับ
มาแล้วก็หาที่จอดเลยนะครับมาแล้วก็หาที่จอดเลยนะครับ ระวังครับจักรยานยนต์นะครับก็จะหาที่จอด
อามีดถ้ามีก็ถือลงมาด้วยนะครับมีด ครับ
ยังเชี่ยจี
รับประทานน้ำอะไรให้เรียบร้อยก่อนจะเข้าไปที่ร้อนนะครับ ตอนนี้ ท่านยังไม่ได้เข้าช่องในรถน้ำคันกลางร่มและคันเขียวเลยนะครับ
เอายืนให้ดีกำลังจะถ่ายหนัง
ครับตอนนี้รถน้ำเพิ่งมาถึงนะครับอาจจะยกบริการให้ท่านยังไม่ทั่วยังไม่ทั่วถึงนะครับ
相见见索索，相互个两江，我金江记王公灵，何灵福来见定相，年轻高给人定地，开好天空高堂王，高太将必知风衣，索江为灵虎金江，两气就相就地虎，同灵为家记道相，金丝有
请说报应，记道强攻望高端，为金路灵王雷阳，为王林林金将小小西家有端金阳，阴阳保护华西高，一行行保红命，大声声记道要，叫开我不声，我用王宝阳王宝，干干干天花，相随阳甲苏王双，天灵灵，地灵灵，水灵灵，火灵灵。
มาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ดูหน้าสิ
แหมเวลาจ้างไปทำรุ่นมันยากไปวันทั้งสาม
ถึงว่าดิ
นี่มา
ครับก็เก็บลงให้เขาขุดซะก่อนแล้วค่อยถอนนะฮะ ยืนหลบทางนิดหน่อยครับหลบทางนิดครับขอหลบทางนิด
รอจงครับจอจะเพิ่ม น้ำมันจะตรงหัวนี่
อ่าตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้ขอทางนิดหน่อย
ลงวิ่งหน่อยลง
ครับคนที่ยังไม่มีจอบอย่าเพิ่งเข้าไปใกล้นะฮะเดี๋ยวท่านจะกลับหันกลับเราจะหลบไม่ทันนะฮะท่านไปทางไหนแล้วก็เดินหลบสักนิดนึง ครับปุกกีของใครตรงนี้มาเอาไปเลยนะครับปุกกีนะฮะ ครับ สองคนนี้ครับทองแดงถือสองคนจะได้ ผัดกันไปนะผัดกันไป เพราะว่าดาบอย่ายาวหลายนะจอบอยู่ข้างหลังนะหันทางนี้ดีกว่ามายืนทางนี้ขุดไปทางนู้นดีกว่า ครับข้างหลังจอบไม่ค่อยไว้ใจ นะคอยสักเดี๋ยวก่อน อ่าตอนนี้นะฮะมือจอบติดตามไปเรื่อยๆนะครับ และหน่วยบริการน้ำนะครับตอนนี้เตรียมตัวได้นะครับเตรียมพร้อมได้นะครับหน่วยบริการน้ำ ถ้าหากว่าอยู่ไกลท่านจะใส่หม้อนะหรือใส่ กระถางโปรดทราบด้วย
เข้าหมด
ใช่ใช้เวลาหน้ากล้องเลย
ก็เมาอ่ะลุงแม่
แม่งป้อลุมป้อ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย มานี่เลย
อ้วนนี้อ้วน
ท่านที่ไม่มีจอบที่ยังไม่ได้ขุดก็ช่วยถอยออกสักนิดนะครับเราจะได้ขุดได้สะดวก
ระวังหน้าจอ
ถอยมา
พอ
งานหมูตอนยกแล้วครับ
น้ำมาแล้วนะครับใครทานน้ำก็กดเรียกเลยนะครับ โดยบริหาร น้ำอยู่นี่นะครับน้ำ ถ้าหิวเรียกนะครับเดี๋ยวจะไปหาท่านเองนะครับ นั้นเราก็กดเปิดถามดูครับ นะจะไปดูทางซ้ายหรือทางขวานะหรือว่าไปหน้า
อยู่ตรงกลางครับ
เปิดถามดูนะไม่ใช่ลึกนะเราก็ขุดลงขุดลงว่าลงขาเดินหน้าไป แล้วท่านอาจจะออกตรงนี้ครับ เพราะว่า
เฮ้ยมานี่เรา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่มาแล้วว่าวัดนั้นน่ะว่าจะไปแล้ว
ที่ว่าหายไปนั่นแหละเข้าไปอยู่ในไร่ วัดวัดสวยอ่ะก็แบบว่า
ห้าปียังไม่
น้องเล็กแต่งงานไม่เสียดาย
ครับ ที่ท่านยังไม่
มันดินไปแล้ว
ก็กำลังเร่งจอบนะครับ
เข้าหน้ากล้องเลยได้ไหมเนี่ย
แกล้งเดินเลยนะพอพอพอผ่านหน้ากล้อง
ไปไม่ได้หมดเลยครับสองทาง นี่มันทางก็ขาด ขาดนะแล้วทางที่เราจะไปวัด ทั้งสองข้างนะที่หัวหัวสะพานตะกี้มานะหัวทาง ที่นี่เรา
โอ้น้ำไปชี้สเปโตได้แม่
ไปแล้วเดี๋ยวเวลา เพราะว่ากลัวตรงนี้เลยเพราะถ้ามีคนดูเนี่ยคุณถ้าคนนี้จะเห็นท่าไม่ดีนี่ตรงนี้ขอทางออกเลย ไกลด้วย ทำไมทางไม่ขาด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไป
ออกทางเดิมมันออก กลัวเนี่ยคือคือ แล้วไอ้ สามโมงเช้า
เรื่อง
ข้อข้อ
นี่ไม่เที่ยงนะ
นี่เยอะยังอ่ะ
ทางนี้ทางนี้มาทางซ้ายหน่อย เออ
นี่เหรอ ดู ใครวายเสียงอะไรเรา
อ้วนมันน้ำเกลือ
เออยังไงล่ะ
น้องอ่ะน้องหนีไปทำก็ทำไปเร็วไปทางนู้นไป
เช็ดก็เช็ดไป อ๋อนี่ตกกระดูกมาให้
หนีไปยังไปที่อื่นยังมานี่
ใช่หรือเปล่าว่า
ใช่ใช่ใช่งั้นน่ะใช่
หัวหัวเหรอหัวอยู่นู่นไม่ใช่เหรอ
อยู่นู่นตีนอยู่นี่
เท้าอยู่นี่เรา
บ้าไม่เขาว่าหัวกระดูก
เล็กกระดาษ
โอ้ยสวยเลยเว้ย
ตู้ถ่ายรูป
ไม่ต้องถ่ายแล้วก็เออ
มันไม่ได้มาถ่ายไงอ่ะ คดกระดูกคดกระดูก
ก้อนนั้นก้อนนี้ก้อนนั่นน่ะนั่นน่ะ ดิน นี่หน่อย
เอาไปแจกกันเลยนะ กวางอะไร เอากวางอะไรมา
เอากวางไว้กลับบ้านนะเฮีย
กวางลุง
อ๋อกวางมา
เรียกกวางทอง
กวางนี้ให้หน่อย
เอาอีกหน่อย
หนีหน่อยหนีหน่อยหนีหน่อย
ไม่ค่อยรุนแรงได้มั้งนี่
ไม่เหมือนในกวางทอง